มีไหมล่ะนะฮะบอกเป็นสาขาของประเทศไทยก็ต้องจดทะเบียนในประเทศไทย แอนตี้ลิสอย่างเงี้ยถ้าเป็นสาขาในประเทศไทยก็ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องในประเทศไทยจะไปใช้สิทธินอกอาณาเขตข้ามโลกมาได้ไงมันเป็นไม่ได้ นะฮะรัฐบาลถูกรัฐบาลตรวจสอบถูกไหมถูกแล้ว ตรวจถูกตอบตรวจสอบถูกแล้วมีความจำเป็นต้องตรวจสอบในประเทศเขมรเป็นยังไงหรือกัมพูชา คุณเซนไล่ออกนอกประเทศเลย คุณเซนไล่ออกนอกประเทศเลยนะครับ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยังใช้วิธีการประนีประนอมนะถือว่าโอเคก็พยายามทำความเข้าใจนะแต่ความจริงก็หลักก็คือว่าไอ้พวกนี้องค์กรมันผิดกฎหมาย ที่มีอยู่ก็ไม่ถูก นะคนที่เป็นองค์กรสมาคมเนี่ย มูลนิธิเนี่ยในประเทศไทยมีมากไหมมีไม่มาก มีแล้วเขาทำไงเขาทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ NGO เถื่อน ซึ่งคราวนี้สัญญาณการกวาดล้างอย่างเป็นทางการของรัฐบาลกำลังมานะฮะเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้น ที่ทำเนียบรัฐบาลฮะนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรภาคประชาสังคม มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆร่วมกันภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างๆซึ่งองค์กรภาคประชาสังคมเป็นกลไกสำคัญในการจัดการปัญหาของชุมชนส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับในพื้นที่ต่างๆทำให้ประชาชนมีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้ ดังนั้นรัฐมนตรีจึงอนุมัตินะครับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมนะครับตาม กระทรวงศึกษาพัฒนาความมั่นคงมนุษย์เสนอนะครับเสนอให้องค์กรภาคประชาสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศร่วมกัน ภาครัฐนะครับโดยเฉพาะองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นส่วนการเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา บริหารรัฐกิจตามที่รัฐธรรมนูญได้มีการบัญญัติไว้ ซึ่ง ร่างพระราชบัญญัติมีสาระสำคัญเป็นการกำหนด กลไก ในการส่งเสริมและสนับสนุนศักยภาพสร้างความเข้มแข็งขององค์การภาคประชาสังคม โดยกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรประชาสังคมจัดตั้งสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาชนเพื่อสนับสนุนให้ดำเนินการในรูปแบบต่างๆอาทิ งบประมาณซึ่งมีรายละเอียดหนึ่งให้มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรนะครับภาคประชาสังคมประกอบไปด้วยกรรมการโดยกำหนดได้แก่หนึ่งปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้จัดการกองทุนและคนที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันมีองค์กรไม่แสวงหากำไรหรือ กำไรมาแบ่งกับมาแบ่งกันหรือ NGO ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากซึ่งมีการจดทะเบียนถูกต้องเพียง แปดสิบเจ็ด องค์กร ทำให้กำกับการกำกับดูแลของรัฐไม่ทั่วถึง และมีหลายองค์กรที่อ้างว่าเป็นองค์กรไม่แสวงหารายได้แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ขององค์กร เพื่อสาธารณประโยชน์มีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นเพื่อกำกับดูแลในเรื่องดังกล่าวนะครับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ ได้ ทำการศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการกำกับดูแลองค์กรที่ไม่แสวงหาอำลายกำไรนะครับในในหลายประเทศอาทิ ฝรั่งเศสนะครับอังกฤษอินเดียจีนและญี่ปุ่นซึ่งมีสาระสำคัญที่คล้ายๆกัน มุ่งเรื่องของธรรมาภิบาลในองค์กรและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งได้รับการเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อย นะครับ โดยเป็นการเห็นชอบในหลักการกฎหมายว่าด้วยการดำเนินการองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับหรือการแบ่งปันกำไรเพื่อให้กฎหมายเป็นกฎหมายกลางในการดำเนินการกับองค์กรที่ไม่แสวงหารายได้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งมีสาระสำคัญกำหนดให้องค์กรไม่แสวงหารายได้ต้องดำเนินการหนึ่งจดทะเบียนเป็นองค์กรไม่แสวงหารายได้กับกรมการปกครอง นะครับ สอง ต้องเปิดแหล่งที่มาของเงินหรือทรัพย์สินที่ใช้ในการดำเนินการในแต่ละปีและต้องยื่นแบบภาษีรายได้ทุกปีนะครับสาม ต้องเสนอรายงานสอบบัญชีโดยผู้สอบบัญชีนะครับรับอนุมัติต่อผู้จดทะเบียนภายในหกสิบวันนับตั้งแต่ สิ้นบัญชีและก็มีระเบียบต่างๆตามมานะครับเขาบอกว่ารายงานว่าร่างกฎหมายดังกล่าว เป็นไปเพื่อการปฏิบัติกำกับดูแลองค์กรแสวงหาไม่แสวงหารายได้เพื่อกำกับการอย่างเป็นให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้และบรรลุบรรลุวัตถุประสงค์ ร่วมกับการพัฒนาประเทศและ สาธารณะไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพขององค์กรใดๆรายงานข่าวแจ้งว่านะครับการพิจารณาพรบส่งเสริมพัฒนาองค์กรประชาสังคมนะครับนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับแสดงความเห็นสนับสนุนมีกฎหมายฉบับนี้ว่ามี NGO หลายแห่งที่รับเงินจากต่างประเทศ มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยจะรับเงินมาจ่ายให้กับประชาชนเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไม่รู้ว่านำไปใช้จ่ายอะไรบ้าง ที่ผ่านมามีการริดรอนเสรีภาพในประเทศจนทำให้ ประเทศเกิดความเสียหายเพื่อขอเงินจากต่างประเทศมาสนับสนุนนั้นต้องคุมบรรดา NGO ปลอมเหล่านี้ นะครับเราต้องการ NGO ที่ดีซึ่งรัฐพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับได้ให้ข้อมูลกับที่ประชุมว่า NGO มีหลายองค์กรมีบางองค์กรสร้างปัญหามานะครับเช่น สิบสาม องค์กร ภาคประชาสังคมระหว่างประเทศที่ก่อนหน้านี้ออกมาสนับสนุนการชุมนุมของม็อบราษฎร และโจมตีรัฐบาลเรื่องของสิทธิมนุษยชนอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้หน่วยงานอื่นประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทยสำนักงานปลัด นายกรัฐมนตรีนะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันพัฒนาราชการหรือกพรนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพหรือสสส คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติต่างมีความเห็นสนับสนุนให้ มีกฎหมายดังกล่าวทั้งสิ้นขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กำชับทีมโฆษกนะครับนายกรัฐมนตรีให้ข่าวเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง นะครับและอาจจะเกิดความเข้าใจผิดเพราะขณะนี้กำลังเป็นประเด็นเรื่องการเมืองและก็การชุมนุมที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็หมายความว่ารัฐบาลได้ออก นะฮะระเบียบกฎหมายนะครับเพื่อที่จะมีข้อบังคับใช้เกี่ยวกับกลุ่ม NGO นะครับซึ่งแน่นอนฮะกลุ่ม NGO ซึ่งโดยส่วนใหญ่มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ขอทุนมาจากต่างชาติ และก็ตั้งตัวประกาศว่าเป็นองค์กร NGO ขึ้นมานะครับแล้วก็หาเงินรายได้นะส่วนหนึ่งก็ไปหลอกฝรั่งมาว่าง่ายนะเอามาแจก แต่สุดท้ายเนี่ยเอามาใช้เองนะแล้วก็อ้างเรื่องของประชาธิปไตย นะครับเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยฮะแล้วก็ปรากฏว่ามีจำนวนมากฮะ อ้างองค์กรนั้นองค์กรนี้ นะครับแล้วปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกเงินจากต่างชาติมาสนับสนุนตนเองเขาเรียกว่าเป็นการหากินอีกรูปแบบหนึ่งที่มีมา คนนะครับจะรู้จักองค์กรเหล่านี้เป็นอย่างดีฮะ และองค์กรเหล่านี้ก็ถ้าไปดูลึกๆแล้วนะครับก็มีการบางองค์กรเนี่ยก็จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อต้มฝรั่งนะว่าง่าย บางองค์กรก็จัดขึ้นมาจริงแต่เป้าหมายขององค์กรเหล่านี้ต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองต้องโจมตีรัฐบาล แล้วก็มุ่งอ้างเรื่องของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยอ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพจึงจะได้เงินสนับสนุน จากฝั่งของสหรัฐอเมริกาผ่านสภาคองเกรสแล้วก็จะมีองค์กรกลางนะที่แจกจ่ายเงินนี้ลงมา อ้างเรื่องของกฎหมายอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนอ้างเรื่องเพศอ้างเรื่องสตรีอ้างเรื่องเด็กอ้างเรื่องผู้หญิง นะครับแล้วก็จะมีสายลับคนหนึ่งของตะวันตกมาเป็นคนกลาง นะครับในการแจกจ่ายงบประมาณเงินเหล่านั้น ไปยังองค์กร NGO นะฮะที่มาทำการต่อต้านรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ทำไม นะครับชาติตะวันตกนะต้องทำลักษณะเช่นนี้เพื่อทำให้ประเทศนั้นๆซึ่งมีหลายประเทศนะโดยส่วนใหญ่ก็มีหลายประเทศเลยที่ ผ่านงบประมาณตรงนี้ขึ้นมาจากสภาคองเกรสแล้วก็ใช้เงินส่วนนี้หลักนี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธีหุ้นส่วนจำได้ไหมครับ นะฮะช่วงก่อนก็มี NGO ออกมาแถลงการประณามประเทศไทยประณามการชุมนุมของม็อบที่ใช้ความรุนแรงกับม็อบโน่นนี่นั่น ผมเคยเรียนแต่เชิงสังเคราะห์ว่าก็ตรวจสอบดิกฎหมายมันมีอยู่มันเป็นองค์กรจริงองค์กรปลอมเนี่ยถ้าบอกองค์กร บอกว่า Human Rights Watch ในประเทศไทยมีไหมล่ะนะฮะบอกเป็นสาขาของประเทศไทยก็ต้องจดทะเบียนในประเทศไทย Anti-List อย่างเงี้ยถ้าเป็นสาขาในประเทศไทยก็ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องในประเทศไทยจะไปใช้สิทธินอกอาณาเขตข้ามโลกมาได้ไงมันเป็นไม่ได้ นะฮะรัฐบาลถูกรัฐบาลตรวจสอบถูกไหมถูกแล้ว ตรวจถูกตอบตรวจสอบถูกแล้วมีความจำเป็นต้องตรวจสอบในประเทศเขมรเป็นยังไงหรือกัมพูชา ฮุนเซนไล่ออกนอกประเทศเลย ฮุนเซนไล่ออกนอกประเทศเลยนะครับ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยังใช้วิธีการประนีประนอมนะถือว่าโอเคก็พยายามทำความเข้าใจนะแต่ความจริงก็หลักก็คือว่าไอ้พวกนี้องค์กรมันผิดกฎหมาย ที่มีอยู่ก็ไม่ถูก นะคนที่เป็นองค์กรสมาคมเนี่ย มูลนิธิเนี่ยในประเทศไทยมีมากไหมมีไม่มาก มีแล้วเขาทำไงเขาทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีการส่งทะเบียนมีด้วยแต่องค์กรที่อ้างต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในรับเงินต่างชาติมาเนี่ย มันรับตรงมาไม่จดทะเบียนอะไรเลยนะมันมาดาดๆเลยแล้วก็อ้างเป็นองค์กรต่างชาตินั่นองค์กรต่างชาตินี้ แล้วประกาศตัว เป็นเอกราชขึ้นมาแล้วแทรกแซงกิจการภายในแล้วออกแถลงการทิ่มแทงประเทศไทย องค์กรเหล่านี้มีมานานนะ ผมเป็นสื่อมวลชนเจอองค์กรเหล่านี้บ่อย ไม่มีการจดทะบงทะเบียนอะไรกับเขาหรอกนะครับแล้วก็ไม่ขอด้วยแล้วก็พยายามแทรกแซงกิจการภายในหน่วยงานของรัฐมีอะไรก็ไปแทรกแซงพยายามไปแทรกพยายามเอาข้อมูลทั้งหมดไปประณามประเทศไทย ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาโดยประณามเรื่องการค้าเด็กค้าสตรีนะโดยมีคนเหล่านี้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย นะฮะส่งข้อมูลแจกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นเท็จนะครับส่งไปยังต่างประเทศต่างประเทศประณาม ตัดความสัมพันธ์ทางการค้าบีบประเทศไทยทุกวิถีทางต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนด ทั้งหมดองค์กรเหล่านี้เป็นยังไงทราบไหมเป็นองค์กรเถื่อน ไม่มีการจดทะเบียนในประเทศไทยไม่ทำให้ถูกต้องในประเทศไทยแต่ใช้หลักสิทธินอกอาณาเขตมากดดันประเทศไทยรัฐบาลทำแบบนี้ถูกไหมถูก ไม่ใช่เฉพาะองค์กร NGO เท่านั้น ในประเทศฝรั่งเศส นะครับ รัฐบาลของประเทศฝรั่งเศสโดยเอ็มมานูเอลมาครองประเทศที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตย เขาใช้มาตรการกวาดล้างบรรดาอาจารย์ ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบของ ฝรั่งเศส ใช้หลักคิด democracy หรือประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำการปกครองหรือมาให้ความรู้แทรกแซงกิจการภายใน ฝรั่งเศสเขาทำการกวาดล้างเลยนะครับ ในประเทศไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญฮะรับผิดชอบโดยอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะรัฐมนตรีว่าการ เกี่ยวกับเรื่องของมหาวิทยาลัยนะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะที่ผ่านมามีกลุ่มอาจารย์กลุ่มหนึ่งฮะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขพยายามเรียกร้องต่อต้านริดรอนพระราชอำนาจในทุกวิถีทาง รัฐบาลต้องทำสองทางนี้พร้อมๆกันไปด้วยถ้าต้องการให้ประเทศชาติสงบสุขนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงนิดนึงตลอดเจ็ดสิบปีของรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วย ใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเราเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อ ไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณ คืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน